เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทั้งคู่
สมน้ำหน้า
เดี๋ยวโดนทั้งลูกทั้งพ่อ
พ่ออะ
อร่อยก็ทำไงนะ
เหรอ
มันไม่ใช่แม่ท้อง แม่ปออาจจะจับได้แต่ห้ามเคลียร์
รอบอ่ะ
ชอบ
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe อันนี้
นะ
ถ้าชอบ
ลอง
เออก็ก็สอนพ่ออย่างนี้เอาดิ
ถ้าชอบ
เดี๋ยวชอบ
คลิปนี้
คลิปนี้
ช่วย
ช่วย
กดแชร์
กดแชร์
กด
กดชับและใคร
subscribe กดกระดิ่ง
ตอนจริง
กริ๊งกริ๊ง
จริงจริง
เอาไว้
อย่าไว้
อ่ะ
ไอ้ไอ้ยแต่คอจะเผาไงเพื่อวันทำไมอะเออเห็น
ใครเห็นนะ
พ่ออะ
อย่าให้รู้นะว่า โทรไปฟ้องแม่ปอเรื่องผู้หญิงอ่ะ
มีใช่ไหม
มีป่ะ
มี
มีกี่คน
คน
โอ้โห มีสองคนเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทั้งคู่
สมน้ำหน้า
เดี๋ยวโดนทั้งลูกทั้งพ่อ
พ่ออะ
พูดใช่ไหม
ทำไมอะ
เฮ้ยวันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างรู้ปลาสลิด
ใช่
ปลาสลิดอยู่ที่ที่ไหน
วลาด
ที่ไหน
วลาดจ้ะ
บางพี
ปลาพี
บางบ่อ
ปลาบอเอา
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรที่เอาขยะไปทิ้งอ่ะ
ปลาพี
บางพี
ปลาบอ
บางบ่อ จังหวัด
จังหวัดปราการ
อ่ะถูกต้อง นี่อะไรเนี่ย อันเนี้ย
บวบ
ฮะ
บวบ
ผัด
ผัดบวบ
ผัดบวบ
ใช่
อันนี้อะไร
ไม่รู้ไก่ เอ๊ะทอดหมู
ทอดหมู
ทอด
หมูทอด
อ่าตอบให้ไวดิอันนี้อะไร
บวบ
อ่าอันนี้ล่ะ พอชี้ปั๊บตอบไปนะ
อ่ะ
นี่
ปลา
ปลาสลิดนี่
ปลาเด็ดบวบ
นี่
หมูทอด
หมูทอดนี่
ใช่ ไก่
อ่าไก่อะไร
ไอเอก
ไก่เอ๊กเอ๊กไหนแล้วไก่พะโล้นี่
เนี่ยไม่รู้
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
สุดยอด
บางเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
อร่อยแล้วทำไงนะ
เนี่ย
นี่กระสือป่ะเนี่ย
พ่อจัดการแม่ดิ
ครับ ผมพวกเดียวกัน
หยุด ไป
อืม
เอ้ยแม่เอ้ยอยู่ทำไม
เวลาสั่งคนอื่นเขาหยุดอ่ะ อืม หนูแต่ตัดผมหล่อมากเลย
เอาแก้วเอาแก้วเอาแก้วเอามา
ไปไหนอะ แก้วอะไร
น้ำส้ม
น้ำส้มนะ
กินกินเลยเปล่าแม่ตักให้
อย่าเอาอย่าก่อนอย่าก่อน
เอางั้นแม่กินนะแม่หิว
รอใครเนี่ย
เราโอ้
โอ้โห
โอ้ยสองทุ่มนู่น
ทำไม
กินกับแม่น่ะกินไปเลย
กินไหมแต่แม่ตักให้
โอ้อ่าเจ๊เจ๊เจ๊
กินกินเลยใช่ไหม
เจ๊เจ๊
ที่รักตัก
หิวเปล่า
เดี๋ยวหยุดไป
เออ
แม่หยุด
พอใจ
นี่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 หมูเนี่ยเอาไปนะ
ครับ
เอาไปบ้านเลย
ครับ
ไม่ต้องเอาไว้
อยากโดดไงเห็นเขาโดดกระโดดมั่ง
อร่อยหมูอร่อย หยุด
แน่
เออเอาไว้เอาไว้ถุงดีกว่า
ไป
เพราะพรุ่งพรุ่งนี้หนูต้องมานี่ไง
ครับจะมานี่จะมา
เดี๋ยวไว้เออไว้ถุง
อ่ะ แม่กินช่วย
เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ขายพรุ่งนี้มันไม่ได้ขาย
วางนี้นี่ว่ะ
เรียกน้องสิเรียกน้องสบายก็สิลูก
อืม
มา
จะมากินแล้ว
ครับแม่
น้องกินข้าวสิ
อืม
น้องครับพ่อครับ
กินแล้วเนาะ
อืมเก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมากเลย
หยุด
เก่งมาก
เมื่อกี้เรียกอะไรน้องครับเขาชื่ออะไรอ่ะ
ไป
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ลงจะมา
ชื่ออะไร
ลงจะมา
ชามา น้องชามา เก่งมาก
เรียกชื่อน้องด้วยน้องครับอย่างเดียว
นอนทำไมอ่ะ
อ๋อพ่อถ้าพ่อมีงาน
มีงานวันอังคาร
เออไม่มีการ
ในงานวันจันทร์
เออเป็นการยก
พ่อออดมีงานวันจันทร์
อย่าเดี๋ยวก็เอาเอาเอาไปด้วย นอนในรถ
คืนนี้นอนกับแม่ที่นี่แหละ กอดกันเดี๋ยวให้พ่อสินอนข้างล่าง นอนนอกบ้านอ่ะ ไปเฝ้ายาม
กอดได้ป่ะกอดแม่ปอได้ป่ะ
กดได้
กอดได้ แต่ห้ามจับนมนะ
มา
เอ้า มันไม่ใช่แม่ท้อง แม่ปออาจจะจับได้ แต่ห้ามเคลียร์
รอบอ่ะ
ชอบ
หยุด ไป
อืมอุ้ยหยุดยังไงงานกิน
อร่อย อร่อยไหมอร่อยทำไง
อืม
ตลกจริง
เลือกมาเลือกเลือกยังไง
ๆอ๋อ
อ๋อแหละ
อ๋อ
อร่อย
เอ้ยพอ
เอาอีกป่ะน้ำส้มอ่ะ
ฮะ
เอาน้ำส้มอีกป่ะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเออเขาจะเจ็บบ่าวเลย
เอากิน
น้ำตาลกินเยอะอ้วน
เนี่ย
น้ำส้มมีน้ำตาลที่ไหนล่ะ
กินมากน้ำตาลนะพี่เบาหวานนะ
น้ำส้มอ่ะ
อืม
มีเหรอน้ำส้มกินแล้วเบาหวาน
แม่พ่อก็แม่ถึง
พี่รู้ป่ะน้ำส้มนี่เถียงว่าเดี๋ยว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 ให้ออกจากบ้าน มีผู้หญิงนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ย ใช่ไหมชื่ออะไร
อ่ะ อืมไม่รู้
อ้าว
ผู้หญิง
กี่คน
สองคน
ฮอต
อะไร
นี่เลยชาบูเข้าไปไหนมาเข้าเข้าไปครัวแล้ว
ที่หลังมีอะไรต้องรายงานนะ โทรไลน์หาแม่ด้วย
ครับ
ดูให้ดีนะ
ชาบู
จะโบมาเนี่ย
ชาบู
จะโบ
ไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย
มาเร็วเร็วเร็วนะ
ใช่ไหมเจ้าชู้
กินอะไรมา กินอะไรมาชาบู
ใครเจ้าชู้
พ่อไง
โอ้โห แล้วเราไม่เจ้าชู้เหรอมีทั้งพลอย ทั้งดาว ทั้งเมย์
มานี่มานี่เร็ว
ทั้งตาล
แฟนเยอะคนรูปหล่อ รูปหล่อหรือรูปเหรียญน่ะ
แม่งหยุดไป
นอนด้วยกันนะข้างบน
อืมใช่
เนี่ยแม่เอาผ้าห่มเอาอะไรไปซักให้แล้วเนี่ย แล้วไม่มานอนอะ
พอจะบอลนอนจะล่างเลย
นอนให้พ่อสีนอนข้างล่างอะแหละอ๋อนอน
มีทางเดียวอ่ะ ให้พ่อออดกับแม่ทองมาอยู่แถวเนี้ยมาอยู่บ้านเราเนี่ย <laughs> ถึงจะนอนน่ะ
จึงจะนอนใช่ไหม
เหรอ
ชา ไอ้ลูกน้อย ติดแม่งอมแงม ติดพ่อทอง แม่ทองงอมแงม
อืม
แล้วก็โทรมาบอกนะว่าพ่อตีออดเหนื่อยมากเลย
ปากดี
ออดเหนื่อยมากเลย นี่ไม่ตักไก่ให้ลูกชาย
กินไหมลูกไก่
ไก่กินนี่ต้องตักให้เขาเอาไปเลยยกมาเลยน่องหนึ่งยกมาเลย
มาแม่เอาช้อนหนูตักให้
ครับ
น้ำน้ำพะโล้อร่อยมาก
เอาน้ำไหมเอาน้ำด้วย
อร่อยเหรอ
เอาดิเอาดิดิ
ไหม
อ่าอ่าอร่อยอ่ะน้ำหนึ่ง
เนี่ยเอาน่องนี้ดีกว่า
อ่าได้อ่ะกาแฟ
อือหื
อ่าอาม
อพักมือ
ตักน้อยๆก่อนนะแม่น้ำอะถ้าหวานไม่เอา
ไม่หวานไม่หวานนะอร่อย ผมก็ไม่กินหวาน
อ่ะ
ครับแม่
ไอ้เจ้าเธอทำเป็นหวานไม่เอา
อ่ะ
อ่ะชิมก่อนชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนดูนี่ว่าน้ำหวานป่ะ
ชิมดิว่าอร่อยไหมว่าผ่านไหม
หวานป่ะ
ไม่หวาน
นั่นเห็นป่ะอร่อยน้ำอร่อยจริงแม่ผมเมื่อวานผมก็กิน
ลองชิม
จ้ะ
ถ้าของไม่อร่อยนะผมจะไม่ซื้ออีกเลย
ค่อยๆลูกค่อยๆก็ได้
เอาเอาเอาน้ำเอาน้ำพะโล้
เคี้ยวเบาๆข้างบ้านเขาบอก
<laughs> เหมือนพ่อเลยนะแม่ปอพูดเหมือนพ่อเลยนะ
วันนี้กินข้าวกับลูกชาย
เนี่ยกินมันปูเป็นป่ะลูกมันปูอ่ะเคย
อ๋อ
ไม่
กินป่ะ
กินแล้ว
ไม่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 
อ้าวคนเพชรบูรณ์ได้ไง แม่ท้องคนเพชรบูรณ์
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ก็หนองไผ่ไงเพชรบูรณ์ถามดูดิ
อ๋อยังไผ่โอเค
เออ
เออครับจิ
ครับ
เออทำไมพูดกับลูกเออ
เออ
พูดไม่เพราะเลย
แม่จัดการนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ไอคนกินน้ำส้มมาเหรอ
เออเนี่ยน้องแม่ดีกว่า
โอ้นั่นไงแม่โอ้โห
เออ นั่งใกล้กันหน่อยนะ
ตักตักน้ำพะโล้ให้หน่อย
มึงทำเอง
เออทำเองไม่หวานใช่ไหมลูก
อืม
ไม่ไหวเลยอร่อย
โอ้อร่อย
อร่อยแล้วนะ
อร่อย
ปากแล้ว
<laughs> ผัดบวบไม่เห็นกินเลย
เอากระกินไง
กินไง
หมูอร่อยเลยอ่ะกรอบอร่อย
บวบอร่อยนะ
ค่ะ เคี้ยวเบาๆข้างบ้านเขาบอก ไม่เห็นเรียกพ่อทองกับแม่ เอ้ยแม่ทองกับพ่อออดอ่ะ
เออพ่อ พ่อจะฆ่าพ่อ
กินเลยกินก่อนเลย
ดูบอกพ่อพ่อยาพ่อ
โอ้โห เป็นห่วง
โหเป็นห่วง
เป็นห่วงซวยก่อนใครเลยเป็นห่วง
ปากหวาน
เป็นห่วงอะ
ห่วงทุกคนน่ะ
ห่วงทุกคนจะกินก่อนเลย
รักนะ
ก่อนจะมาเนี่ย
เดี๋ยววันหลังมาช่วยขายแหนมด้วย
ไปป่ะ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปด้วย
ป่ะไป
โอเค
ไปขายที่ไหนรู้ป่ะ
ยงยงยืซ่า
หนองราชา
หนูเก่ง
ที่จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
นายก
นครนายก
ใช่
อืม
อืมเก่ง น้ำพะโล้ตักได้ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวได้บอก
โอ้โหอร่อยเลยเนี่ยน้ำพะโล้จะซื้อของไม่เผ็ดมาครับ ลูกชายไม่กินเผ็ดรู้
เหรอ
นี่พ่อเก็บปลาหมึกไว้กะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเออพรุ่งนี้เย็นที่ผัดให้กิน
ได้ได้ได้ไม่มาไม่มาเช้า
เขาไปทำไปทำไปขึ้นของมาเช้า
เอออันนี้เออเออเออหนึ่งสองที่สี่
ตีสี่กว่าจะลงของก็นู่นแหละบ่ายๆนู่นนั่นแหละไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาหาพ่อ
อ่าพ่อแล้วนอนนอนนี่เลย
แล้วก็นอนนี่อยู่แล้วเพราะว่าวันอังคารไปอัดรายการไง
ได้
ตัดผมเท่าไหร่เนี่ย ค่าตัดผมเขาคิดเท่าไหร่
โอเค
หกสิบ
ใช่
โอ้ยตัดอย่างนี้ตัดหัวทิ้งดีกว่า
ขำขำ
บอกช่างนะว่าหลังไม่ต้องตัดตรงนี้ ตัดหัวทิ้งเลย
แม่ปาก
เอาค่ะ
แม่ปากดีอ่ะ
รักป่ะ
อยากแม่กินข้าวแม่
อ๋อกินข้าว
อืม
บอกแม่
เห็นลูกชายกินได้ก็ดีใจ
เอา
ลูกชายกินหมดก็สลดใจ
วันนี้ออสตัดรองเท้าใหม่
ไปถามพ่อนี่มึงเหนื่อยเอ๊ะพ่ออ่ะ
อะไรอะตัดอะไรอะ
โอ้แต่ผม
อ๋อตัดผม
นอนนี่ไหม
ไม่นอนนี่ครับ
ทำไมอ่ะ
คือออสอะเป็นคนติดพ่อแม่สามชั่วโมงนี้ถ้าเกิดไม่มีพ่อออดแม่ทอง
ยังบอกอ๋อจะแม่ไม่ทอง
เออร้องไห้บางเผลอขี้แตกเลยแหละ เพราะไอ้ลูกลูกน้อยไงติดพ่อแม่ขี้แตก มันไปมันมาอยู่กับพ่อสี
อืมปากดีที่พ่อ
อ่ะ
เจ็ดนอน
ขี้เกียจนอน
นอนกับแม่ก็ได้ จับนมแม่ก็ได้
นั่นแน่ อ๋อทุกคืนจับนมแม่ทองใช่ไหม
ถูก
อ่ะก็นอนแม่ปอก็จับได้
อาบได้เจ๊
แต่ห้ามบี้นะ
ไม่ทำไมอะชอบอ่ะเอ็กขำเอ็กขำเอ็กเอ็กขำเอ็ก
ได้
ทำไมอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนเนี่ยคนทำคลิปเราเนี่ยคนเนี้ย
นะ
เออ
ครับสิ
ครับ เพลงอะไรนะสุดท้ายเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้
ไม่ได้
เนี่ยเอ็กซ์คนร้อง
เออลองให้เรียกฟังหน่อยดิเพลงท้ายคลิปมันเดี๋ยววันไหนพี่เคยร้อง
เออเออ
ท้ายคลิปหรือเปล่า
เอ็กเอ็กซ์เอ็กซ์ร้องให้ฟังดิ
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe อันนี้
เออ
อันนี้
เหรอ
เคยฟังป่ะนะ
แล้วก็เขาสอนพ่ออย่างนี้เอาดิ
ถ้าชอบ
จะชอบ
คลิปนี้
คลิปนี้
ช่วย
ช่วย
กดแชร์
กดแชร์
กด
กดชับแต่ใคร
subscribe กดกระดิ่ง
นอนจริง
กริ๊งกริ๊ง
จริงจริงๆอย่าไว้
เอาไว้ อ่ะ ถ้าชอบ
แต่ชอบ
คลิปนี้
คลิปนี้
ช่วย
ช่วย
ตัดคอ
แต่ไอ้ไอ้ยแต่คอจะเผาไง
ไหนว่าไหนมันร้องเลย
เออเออเออเดี๋ยววันหลังมาร้องบ้านพี่เอ็กซ์อ่ะ โอเคป่ะ
ครับ โอเคป่ะ
อ่าโอเคนะ
ครับ
บอกบอกเอ็กซ์โอเคนะ
โอเคเอก
โอเค
จ้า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 
เจอกัน
จะวันจันทร์อังคารพุธก็ไม่เคยหยุดคิดถึงกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฉันคิดถึงเธอได้ทุกวัน สะดวกวันไหนมากินข้าวกัน จะเตรียมเมนูไว้รอเธออย่างดี ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้ และโปรดกดไลค์ตอนนี้.